ยังไงยายุ
คือเราก็แบบ ก็ไม่รู้เสียใจหรือดีใจ
เก็บไว้เป็น
เนาะ มันเหมือนปลื้มมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่คือเราดูแล้วเราแบบ
อย่าร้องไห้ดิ
น้ำตาไหลอ่ะแบบ
<laughs> ทำไมต้องร้องไห้
ก็จะไปนำห่อ
ฮะ
ส่วนฐานนะคะแล้วก็จะไปห่ออีกนะคะ5 6 7 8นะคะ ค่ะ ก็ไปสู่
มยุรีสตอรี่ดูไปด้วยร้องไห้ไปด้วย
ลงดีเลยนะคะ รถค่ะระวังรถด้วยนะคะ ค่ะ
นี่แหละครับเราก็ชม ช่วงที่ เตรียมจะขนย้ายนะครับพ่อปู่นะครับ
มีผ้าคลุมนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะพาไปคลุมนะคะ
นี่ขนาดเราไม่ได้อยู่ในจุดตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เราก็อดไม่ได้แบบ
ค่ะฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะ โทรค่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตอนนี้กำลังร่วมส่งองค์ปู่นะคะเดี๋ยวค่อยโทรกลับได้ไหมคะ
การเคลื่อนย้ายองค์ปู่พญานาคองค์ใหญ่มากนะครับ เอายกโก้ยกโก้แล้ว มีคนยกโก้แล้วนะเมื่อกี้
นะครับมยุรีกำลังลุ้นนะครับลุ้นดู ย้ายพ่อปู่นะครับ ปู่ปริจิตนะครับ คือ ก็น่าเสียดายเนาะ น่าเสียดาย ก็ถือว่าเป็นกรรมของกกอกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นบุญ สถานที่ใหม่นะครับที่จะไปสร้างความเจริญให้ กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
แม่ ฝากท้ายนะ ฝากท้ายนะก็ครับ
นะก็ขอบคุณ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ทางโน้นนะครับช่วงนี้ก็เป็นของจ่าเอ็มอยู่นะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆคนนะครับ ดูมยุรีทำไมอ่ะ
ก็
ฮะโอ้โห นั่งดู
สงสาร
แล้วก็
ขอบคุณแม่ครับผม
สงสารแล้วก็ เหมือนว่าดีใจไม่รู้ดีใจหรือเสียใจหรือยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่น้ำตามันออกมา
เอาพูดความในใจสิ
นี่ครับ เป็นส่วนที่สองนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียนแล้วก็มาส่วนที่สองส่วนสามยังอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับ
อธิบายไม่ถูก
สี่ยกไปแล้วนะห้ายกแล้วนะครับห้าคือหางนะครับผม
ก็ขอให้ไปทางโน้นไปเจริญรุ่งเรืองทางโน้นนะ
ถ้ามีโอกาสเราก็จะขึ้นไป
ไปแน่นอนไปอยู่แล้ว
รอยายไทยๆรอนิสาเข้ามา
ไปอยู่แล้วไปแน่นอน
แล้วเราไป ดูสิครับเพื่อน โอ้จะหมดนั่นอยู่แล้วอย่า เพื่อนๆก็ขอบคุณทาง เพื่อนๆที่อยู่ทางโน้นนะครับที่ ขออนุญาตนะครับก็ยังไงก็ต้องเป็นเครดิตของเพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับทุกท่านเลยช่วงนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นของจ่าเอ็มอยู่นะเอ็มมูนายเนาะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เครดิตของท่านนะครับเพราะว่าพวกเราเองก็ ไม่ได้ไปแต่พวกเราก็ยังต้อง
ส่งใจไปถึงไป
ส่งใจไปทางโน้นนะครับ
ส่งใจไป
ไปช่วยนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็ได้ไป ลำ
เอา
ให้
อ๋อ
สเตย์นะครับรัดไว้นะครับล็อกไว้ไม่ให้เคลื่อนนะครับผม
นางลำขยาย ลำถวายปู่พ่อปู่นะครับโดยแม่ออฟกกอกนะครับ
ยึดกับตัวรถ หัวลากเรือรถเทรลเลอร์ไว้นะครับเป็นสเตย์
เป็นคนที่
จัดการให้
รับจัดการให้นะครับ เราบอกว่านางลำ5แต่แม่ออฟกกอกจัดให้ทั้ง10 กว่าคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ส่วนสองนะป้าตอนนี้
ตรงปูนเลยปูนหล่อแล้วจะเทเต็มหมดเลย แต่ว่าไม่ใช่ตรงเนี้ยมันเสาจริงไงตรงเนี้ยเราเทปูนหล่อไว้แล้วก็ แต่จริงเราคิดว่าตรงนี้จะหนักที่สุดนะตรงเนี้ยเพราะเทปูนเต็มไง ข้างในเราสังเกตเลยว่าข้างในจะแบบ รัวข้างในเนาะนี่เท
มียกหมดแล้วเหรอ ก็เหลืออีกคันหนึ่งข้างหลัง
เดี๋ยวส่วน
สวัสดีครับนี่ครับพี่ทนายก็มานะครับผม ดูบรรยากาศเนาะ
ยังไงก็เล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นยังไง
ก็แบบ คือสงสารน่ะไม่รู้สงสารหรือดีใจหรือว่าเสียใจก็บอกไม่ถูกแต่เห็นแล้วขนลุกแล้วก็คือน้ำตาไหลอ่ะ คือเรา ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะแบบมันก็ <coughs>
แล้วก็อย่างเหมือนกับว่าปู่ก็ต้องสละตัวท่านเอง
คุณพลอย มาเร็วอ่ะ
ท่านยอมเจ็บปวดเพื่อ
คุณพลอยเป็นม้าเร็วได้ไหม
ความสุขความเจริญของ พี่น้องประชาชน
ก็ของอย่างนี้ก็คือใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ก็ใครไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆก็ คือเราจะไปให้คนอื่นมา
เดี๋ยวให้รถออกไปก่อน
เหมือนเรา
โอ
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกของอย่างนี้
้ รถออกไปก่อนค่อยเก็บนะ
ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น
พระอาจารย์บอกให้รถออกไปก่อน
ความศรัทธามันไม่เหมือนกัน ถ้าเราศรัทธาในทางดีมันก็ดี
แต่เห็นบอกว่าจะต่อให้ยาวกว่าเก่า
เหรอ
ต่อยาวกว่าเป็นเท่าไหร่เป็น นี่เท่าไหร่40 ฝ่าแล้ว44 จะ
44 เมตรก็ตอนนั้นลุงพล
ต่อเป็น50 ฝ่ามั้ง
อายุ 44พอดีไงแต่ไม่ได้นั่นพอมาวัดแล้ว44เมตรก็เท่าอายุลุงพลพอดี
โอ้โหเพื่อนเพื่อนดูสิเนี่ย มยุรีนั่งอยู่
ถ้าได้ไปนะจุดนั้นคงสงสัยนี่ขนาดเราดูไกลๆยังแบบ
นะครับก็
ครับผมขอบคุณมากครับ ผมมีนักปั่นนะครับวันนี้
ขอบคุณเอ็มมูนายนะครับช่องเอ็มมูนาย
ปั่นก็ ผ่านมาทางกกอกนะครับผม
ที่ไลฟ์ที่บันทึกเทปแล้วก็มาแพร่ภาพให้เราทางคนทางบ้านได้ดูนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับเอ็มมูนายนะครับ ขออนุญาตท่านนะครับเอ็มมูนายช่องเอ็มมูนายนะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆคนนะครับ
นี่ครับส่วนที่สองครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปยกสามนะครับเพราะว่ายกสองมาก่อนสามนะครับสามจะอยู่ด้านหลังนะครับทางตั้มกำลังล็อกอยู่นะครับ
แต่ก่อนก็กกอกก็มีบุญแล้วเนาะที่มีองค์ปู่มาอยู่ด้วยนะคะก็ถึงวันนี้ท่านก็ไปแล้วเนาะท่านก็จะไปอยู่ที่ที่สมควรอยู่เลยนะคะที่
นั่งให้กำลังใจอยู่นะให้กำลังใจต้องเคลื่อนย้ายองค์ปู่
ค่ะ วันนี้ทนายสงกรานต์นะคะ ก็ มาบ้านลุงพลช่วงนี้นะคะ
ครับก็มาให้กำลังใจ ลุงพลป้าแตน และก็ทีมงานทั้งหมดที่เคลื่อนย้ายองค์ปู่นะ
ปาดโต
ก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่าน
เช็ดน้ำตาเลย <laughs> ทำไมอ่ะ
มาถึงตั้งแต่วันไหนคะ
เขามาตั้งแต่เมื่อวานมาเมื่อวานไป
ฮะ
ค่ะ
เรื่องงาน
หมดม้วนละ
ฮะ
ตอนนี้ก็ยังมี
จะหมดม้วนละ
จะบนม้วนละ
ทำภารกิจอยู่บางส่วน แต่บางส่วนก็แยกมาให้กำลังใจ
ค่ะ
หลวงปู่ ในการเคลื่อนย้ายหลวงปู่นะ
ค่ะ
ตานั่นตัวไหน ยังก่อน ผัวเมียนะ ที่ตอนนี้
บ่าวหอมเหรอ
แล้วนี่กลับไปอยู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย เอ้าอันนั้นปูตัวน่ะ
ปู
เออ อันนี้ผู้หญิงนี่ใคร
<laughs>
โอเคครับทีท่าน ตอนนี้นะฮะต้นหางของ
ขอบคุณกัปตันนะครับคลิปนี้เป็นของคลิปกัปตันดัมซิ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยไม่ลง
ครับผมเดี๋ยวแล้วครับ ตอนนี้ส่วน ที่เป็นหางขององค์ปู่นะ ได้ยกขึ้นไปไว้บนหลังรถสิบล้อแล้วครับ เดี๋ยวจะนำไป คลุมผ้า ลงได้ไหม ลงทีหลัง
แต่นี่ลองร้องก็บอกไม่ได้ ก็บอกว่าจะถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู
จริงๆไม่ต้องหอมก็ ร้องไห้ เสียใจ หลายคนไม่เยอะ เสียใจ
มันเป็นเจ็บ เรายังเจ็บเลยเพื่อนก็เจ็บ เรายังเจ็บในใจเลยใช่ไหมเรายังเสียของเสียอะไรเลยเพื่อนก็ต้องเจ็บเหมือนกัน แม่คิดว่านะ
ต่อไปก็ไม่มีนะยาย
ก็เป็นตำนานแล้วกัน
เราเคยเห็นทุกวัน เราตื่นเช้ามาเราก็ต้องมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ประจำ เราได้เห็นภาพเราได้เห็นเพื่อนๆพี่น้องได้เห็น FC มากราบไหว้ ตอนนี้ก็จะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่ถึงเลย ขนลุก ขนลุกขนลุก
ทั้งเมื่อวานนะ อากาศก็แดดเมื่อวานขนลุกตลอดเลยเราเมื่อวานนะขนลุกตลอดเลย
ผมตั้งใจรำมากเมื่อวานเนี่ยผมตั้งใจเต็มที่เลย
ฝนตกรุนแรงมากเลยแต่ตรงนี้ไม่มี
ฝนตกเหมือนฝนจะตกไม่ตก
อ้าวยายยุ ทำไมร้องไห้ทำไมล่ะยายยุ
ไม่รู้
<laughs>
ไหลเต็มใบหน้าเลยโอ้โห ไม่ใช่เนาะเหงื่อครับเหงื่อ